สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำรถเข้าใหม่มารีวิวให้คุณลูกค้ากันอีกเช่นเคยนะคะ คันนี้เลยเพิ่งมาถึงเมื่อวานเลยนะคะ เป็น TOYOTA COROLLA ALTIS นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ค่ะคันนี้นะคะ เป็นรุ่นไฮบริดด้วยนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันคูณสองไปเลยนะคะ เดิม Altis ก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดเข้ามาด้วยก็ ประหยัดน้ำมันแบบคูณสองเข้าไปเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวให้ดูกระจังหน้าก่อนนะคะ ดีไซน์คันนี้เป็น minor change แล้วนะลูกค้านะ กระจังหน้าเปลี่ยนไปแล้วนะจ๊ะ มีโครเมียมคาดมาแค่แถบเดียวนะคะ ตัวนี้ได้โลโก้โตโยต้าสีฟ้า สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ดวงไฟนะคะเขาก็เปลี่ยนไปแล้วโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมนะคะ คาดไฟ Daytime Running Light มาด้วยนะจ๊ะ คันนี้สีดำนะคะ ลูกค้าบอกเห็นอยู่แล้วแหละว่าเป็นสีดำอ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ คันนี้ด้านข้างนะก็ สลักคำว่าไฮบริดเป็นตัวอักษรนูนขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะ แบบนี้เช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับสีดำเงาวาวแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวน้องบินให้ดูในส่วนของบั้นท้ายด้านหลัง <coughs> Corolla Altis นะคะ นี่ ไฮบริดนะคะ โลโก้โตโยต้า ให้ดูในช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้าง กว้างรู้สึกว่าจะน่าจะกว้างกว่าเดิมนะคะ ลูกค้า น่าจะกว้างกว่า หนึ่งจุดหก นะ อ่ะ บล็อกแม่แรงนะคะ ยางสแปร์มีมาให้เลยนะคะ เครื่องมือก็ครบครันนะคะ นี่มีไฟส่องสว่างให้เช่นเคยนะคะ สภาพคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า รุ่นนี้หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อ่ะ นี่มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับบั้นท้ายนะ ตัวนี้มีจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ถึงสองจุดด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องสัมภาระด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้กระจกเขาจะแต่งโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ <coughs> ตัวนี้นะคะต่างไปจากเดิมคันนี้ไม่ได้เป็นเบาะหนังสีเบจแล้วนะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ รอยตะเข็บขาวสวยๆแบบนี้เลย อ่ะพนักพิงมืออ่าไฮไลท์มีกล้องหลังให้ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าค่ะ อ่าพนักพิงมือตรงนี้ ดึงออกมาได้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้ก็ติดตั้งไอ คาร์ซีทได้เหมือนเดิมมี ไอโซฟิก เหมือนเดิมนะคะ ให้ดูมีแอร์ ตรงด้านหลังด้วยนะคะคันนี้นะ ฝ้าเพดานก็คือไม่มีรอยยันรอยราหรือว่ารอยเจิมให้เห็นนะคะ ลูกค้าค่ะ มือจับก็โครเมียมมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันบ้าง นะคะ คันนี้นะ อ่ะ เป็นเบาะหนังเงาเงาวาวๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คอนโทรลด้านหน้าก็สีดำตัวนี้นะคะ ได้ไปในส่วนของ หน้าจอสัมผัสแล้วนะจ๊ะ คันนี้ได้กล้องหน้ารถด้วยนะคะ อ่า ได้กล้องหน้ารถด้วย เลขไมล์เพียงแค่แปดหมื่นเท่านั้นนะคะ ตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ ไหนอะ ใช่ไหม หลายอย่างได้ได้สิ่งนะคะ ลูกค้า อันนี้น้องมินก็ เพิ่งเคยจะขึ้นมานะคะ กับเจ้าตัวโคโรล่าอาร์ติสนะคะ เครื่องยนต์ไฮบริดคันนี้นะ เพียบมากเลยนะคะ มีปุ่ม โฮนะคะ แล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบตรงนะคะ คอนโทรลด้านหน้าตกแต่งด้วยสีดำคาดโครเมียมแต่งโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าหรูหราระดับหนึ่ง อัลติสก็คือภายในเขากว้างอยู่แล้วแหละเขามีดีที่ภายในนะคะ ภายในเขากว้าง ข้อดีของเขาคือ ภายในกว้างขวางนะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแถมคันนี้เป็นไฮบริดด้วยก็คือประหยัดคูณสองไปเลยนะคะคุณลูกค้า อันนี้คืออะไร อ่า แสดงเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ของเรานะคะ มีข้อมูลการเดินทางให้ด้วยอ่า โอ้ สุดยอดไปเลยกับเจ้าคันนี้นะคะ TOYOTA COROLLA ALTIS นะจ๊ะ ขอปิดก่อน นะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย TOYOTA COROLLA ALTIS นะคะ สามารถโทรมาหรือว่าทักมาก็ได้นะคะ ในลิงก์ ไลน์นะคะ สอบถามเอกสารเบื้องต้น แล้วก็สอบถามปีรถราคารถได้เลยนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ ได้ไปกับเจ้าคันนี้นะคะ TOYOTA COROLLA ALTIS คันนี้ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ทักมาสอบถามเอกสารหรือว่ารายละเอียดของรถได้เลยนะคะ ว่าต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ออกรถเท่าไหร่ผ่อนเดือนเท่าไหร่ ราคายังไงนะคะ ดาวเท่าไหร่นะ สอบถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องบีนแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักมาสอบถามกันได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย